สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันอีกครั้งนะคะกับครูนิภามากคูณนะคะ ไหนเรามาดูกันซิว่า วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไรเอ่ย ไหนวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอักษรย่อนะคะเด็กๆมาดูซิว่าอักษรย่อคืออะไร อักษรย่อก็คืออักษรที่ใช้แทนคำเต็ม ซึ่งมักจะเป็นคำหรือศัพท์เฉพาะที่ยาว อาจจะใช้ทั้งการพูดและการเขียนนะคะ อักษรย่อช่วยให้การสื่อสารรวดเร็วและกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อจะใช้อักษรย่อแทนคำเต็มเนี่ยให้นักเรียนเขียนกำกับด้วยเครื่องหมายมหัพภาค มหัพภาคก็คือเครื่องหมายอะไรนะ เครื่องหมายจุดนี่เอง เราอาจใช้เครื่องหมายมหัพภาคหรือจุดเนี่ยกำกับทุกตัวอักษร หรือกำกับกลุ่มอักษร หรือไม่ใช้เครื่องหมายมหัพภาคก็ได้เลยนะคะ ให้นักเรียนสังเกตและเขียนตามที่หน่วยงานนั้นๆกำหนดไว้ และในการอ่านอักษรย่อนะคะ นักเรียนต้องอ่านคำเต็มทุกคำ เช่น รอสอจุดตัวนี้นะคะ อ่านว่าต้องอ่านเต็มๆว่า รองศาสตราจารย์ กฟผจุดนะคะ อ่านว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สทจุด อ่านว่ากระทรวงศึกษาธิการ ครมจุด อ่านว่าคณะรัฐมนตรีนะคะอบจจุด อ่านว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัด ส่วนคำสุดท้ายของหน้านี้นะคะลบจุดซมจุด เห็นไหมมีสองวรรคแล้ว ลูกบาศก์เซนติเมตรลบจุดมาจากคำว่าลูกบาศก์ซมจุดมาจากเซนติเมตรนะคะ นักเรียนต้องสังเกตดีๆนะลูกพอจุดสอจุดนี่ทีละจุดแล้วเห็นไหม อ่านว่าพุทธศักราช 10.20 มจุด ก็คือ 10 เมตร 10 ก็คือ 10 เมตร 20 เซนติเมตรนี่เป็นหน่วยวัดนะคะ 90 กมจุด สแลชชม ขอโทษทีจุดหายไป ก็คือ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เห็นไหมเห็นไหมสสวทจุด อุ้ยนี่ เป็นคำที่หนูเห็นบ่อยๆ ในหนังสือวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ อยู่ที่หนังสือวิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์นะคะ ก็คือย่อมาจากว่าคำว่า สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีปจุดปจุดสจุด ก็คือสำนักงานคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด สคบจุด สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เอ แล้วอย.จุดมาจากอะไรนะ อ่ะไหนลองตอบท้ายชั่วโมงกันเนาะ เดี๋ยวใครตอบได้ให้1คะแนน มาดูตัวอย่างอักษรย่อเพิ่มเติมเห็นไหมตรจุดคือตำรวจทททจุดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อบต.จุดองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อกี้อบจ.คราวนี้อบต.เห็นไหมผอ.จุด ผู้อำนวยการโรงเรียนเราไงตรจุดวก็คือตารางวาตรจุดมจุดตารางเมตรททจุดนี่มาจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนี่มาแล้วเนาะเมื่อกี้ตัวอย่างมีแล้วเนาะเห็นไหมซ้ำไม่เป็นไรเพิ่มเติมอจุดอาจารย์วันอังคารหรืออำเภอได้ทั้ง3อย่างอจุดคืออาจารย์ก็ได้ออังคารก็ได้หรือออำเภอก็ได้เห็นไหมตจุดที่ตำบลจจุดจอาจจะมาจากคำว่าจังหวัดหรือวันจันทร์ก็ได้ถจุดนี่คือถนนใช่ไหมคะบจุดบคือบาทหน่วยของเงินมจุดมหาวิทยาลัยมัธยมหรือเมตรหรือหมู่บ้านมีตั้งหลายอย่างเห็นไหมนจุดทิศเหนือหรือนาฬิกา นเหนือนนาฬิกาเห็นไหมจจุดมจุดจดหมายนี่เพิ่งเรียนไปเนาะรอพอจุดโรงพยาบาลรอรอจุดโรงเรียนหรือโรงแรมเห็นไหมใช้ได้ตั้งหลายอย่าง เรียนจบแล้วนะคะเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะวันนี้คุณครูใจดีนะเด็กๆไม่ต้องลอกโจทย์ไม่ต้องเขียนให้นักเรียนหยิบหนังสือทักษะภาษาแล้วเปิดหน้า78 79และ80นะคะดูข้อที่2 3และข้อ4ไม่เยอะนะคะเพราะหนูแค่ตอบอย่างเดียวมาดูอันดับแรกข้อ2ก่อนใช่ไหมข้อ2เขาบอกว่าให้นักเรียน เลือกคำที่กำหนดแล้วเติมลงในอักษรย่อให้ถูกต้อง คำที่กำหนดก็คือมหาวิทยาลัยพุทธศักราชถนนอำเภอเมษายนนาฬิกาบาทจังหวัดกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงมหาดไทยเห็นไหมมีให้เติมหมดเลยหนูสามารถเลือกได้ตรงคำเหล่านี้นะคะมาเติมข้อตรงนี้นะคะมาดูข้อ1ตัวอย่าง บจุดหนูว่ามาจากคำว่าอะไรนะบมีไหนบอใบไม้อยู่ตรงไหนเอ่ย มหาวิทยาลัยมอม้า พอพาน ทอถุงออ่าง มอม้า นอหนูนี่ไงบ ใช่ไหมเอ่ยบอบาทใช่ไหมเห็นไหมบอบาทหนูก็เอาคำว่าบาทมาเขียนตรงนี้นะคะลูก ดูนะลายมือไม่สวยนิดนึงให้ลองดูนะคะเขียนอย่างนี้ เข้าใจไหมคะ มาดูข้อ 2 หน้า 79 ให้นักเรียนเขียนอักษรย่อของคำเต็มต่อไปนี้คำแรกเลยคริสตศักราช เห็นไหมไม่มีตัวให้เลือกหนูต้องคิดเองคริสตศักราช ก็คล้ายๆพุทธศักราชเนาะ ก็ต้องเป็นอะไรนะ คิดก็คอควาย จุดเนาะ แล้วก็ อะไรคะศักราชก็เป็นอะไรคะ สอศาลา โอเคเนาะเขียนไม่สวยเพราะครูใช้เมาส์ดูเองนะลูกนะ ไหนลองสิเนี่ยประมาณนี้นะลูกนะดูลายมือครูกันแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องหัวเราะนะ มาดูข้อ 4 ให้นักเรียนนำอักษรทางหน้าข้อความขวามือมาใส่หน้าข้อความทางซ้ายมือที่ความสัมพันธ์กันการสื่อสารแห่งประเทศไทยก กกกดูหน่อยนะกก็มีข้อคอควายมีข้อจอจานแค่นั้นเองคอควายหรือจอจานดีอะก กทมใช่หรือกทมก็กรุงเทพมหานครเนาะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการสื่อสารแห่งประเทศไทยก็ต้องเป็นข้ออะไรคะกสทให้หนูคำอะไรไปเดียวจอจานตัวเดียวนะคะไปใส่ตรงนี้ แบบนี้นะลูกนะเห็นไหมไม่ยากเลยครูทำให้แล้วตั้ง3ข้อเนาะ ที่เหลือทำเองนะคะลูก มีเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยนะคะเรื่องอักษรย่อคุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะลูกพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ